หนุ่มจากอุดรธานีครับพบกับ
ฟังโทษฟังโทษเด้อ
พี่เหวินโตเกียวมิวสิคครับ
ตอนนี้น้องหวนขึ้นแล้วนะครับ ผู้เจ้าได้เบิ่งไว้ก็แน่ไล่สดปุ่นไหน <laughs> โชคดีน้องโชคดีเลิศเลิศ ขอเสียงให้น้องเหวินนะพี่น้องครับ ขอเสียงให้น้องเหวินได้เร็ว ขอเสียงให้น้องเหวินนะครับ น้องเหวินครับน้องเหวิน เย้ น้องเหวินโตเกียวมิวสิกมาแล้วจ้า ร้อน ร้อนมาก อันเวทีกับว่าต่ำๆเลยพี่น้อง เวทีก็สูงนะ เวทีก็สูง มา จุนนี่มานีเด้ง <laughs> ซื้อไหมจุนนี่มานีเด้ง สุดไหม ฉายาไหมจุนนี่มานีเด้งเอาอันนี้ก็แซมมี่หอยแซมดากเนี่ย เอาบ่ <laughs> แมนมานับกันอันนี้ยังเอาเฮือนเขาตั้งไว้นะสแตมอะไรนะ อะไรนะสแตมยังเอาเฮือนแม่ ฉายานะฉายานะ <laughs> โอ้ย โอ้ย คือสิว่าไงครับเนาะ อ้วน เซ็กซี่มาสั่น ไอ้นอนี่ ตากล้องคนนี้นี่อ้วนอ่ะตากล้องคนน่ะ ตากล้องคนนี้นี่ สวย นะสวยนะครับสวยนะครับ อยู่นี่อยู่นี่ สวยนะครับ เมื่อกี้แม่บอกว่ากลัวไม่ได้ดู เพราะว่าเมื่อกี้ไล่มันค้าง มาค้างตอนบักลาสิคืนอ่ะให้ดูชัดๆแล้วก็ขอบคุณแม่ๆหน่อยลูก
สวัสดีครับยูรินะครับผมขอบคุณแม่ๆนะครับผมที่ถามเบื้องน้องยูรินะครับผม
แบบแตกเขาควบอยู่ นะ
ขอบคุณหลายๆนะครับ
มันอาจจะดูไม่ทันแต่ว่าก็ได้ดูนะพ่อก็ยืนถ่ายจนไม่ได้เข้ามาเมื่อกี้เปียกมันละห้อน แต่ก็ได้ดูนะ ไม่ได้ดูหน้าเวทีแต่ตอนนี้เจ้าได้ดูสดๆได้ฟังสดๆด้วยนะเดี๋ยวไอ้บางลาพักผ่อนนิดนึงพอพึ่งลงมาแล้วลูกเนาะไปพักผ่อนลงไป นะครับ ว้าเบิ่งคนงามพี่น้อง เบิ่งคนงามเบิ่งคนงามปวดบิดพร้อม ปวด ฟ้าสแตมสุดสีม่วงคือเลือดให้ลูกมาสั่น ขอบคุณแม่ๆด้วยนะครับ
พี่วันนี้แต่งหน้าสวยมาก
ใครแต่งคะใครแต่งคะ แซมมี่แต่งเหรอคะ
สแตมสวยมาก
เอาเว้นข้างบนไว้นิดนึงเอาเท่านี้
ทุกคนดูนะครับนางเอกสาวเซ็กซี่ของเรา นะครับป้า คนเบิ่งสแตมต่อ3,000
สแตม3,000 คนแล้ว
แอปเข้าลูกแอปเข้าลูกแอปเข้าหมุนลูกหมุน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 เร็วหมุนเร็ว <laughs> หมุนเร็ว อะไรลูก อะไรน่ะ
แต่งรูปค่ะ
เอาเครื่องขาวยังสั้น แกงเรื่อยปะลูก
ไม่ค่ะเพราะว่านางดำ
นางดำตายแล้วนั่นดำ
กล้องพี่หนุ่มสวยมาก
มันฟุ้งฟิ้งไง น้องเธอมาเดี๋ยวหัวบ่เพราะพี่ตะแกมดำมากน้องวะ
โอ้ย
สวัสดี FC ทุกท่านนะครับนี่คือหลังเวทีสดๆเราอยู่กับ FC ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์กันนะครับตอนนี้เราอยู่กับน้องๆที่อยู่หลังเวทีทุกคนเลยนะครับคอยห้อนแห้งตอนนี้พี่น้องคอยเปียไปแล้ว เดี๋ยวเรา จะไป สัมภาษณ์ใครต่อดี เอาบอลไปใส่นี่นัดที่ เดี๋ยวไปกวนบอลทั้งประเทศนี้ ผู้ใหญ่บ้านไปจอบอันลูกๆเพิ่นอีกแล้วผู้ใหญ่บ้านนั่น จอบเด้จอบลูกสะลูกคนเนี้ย อ้วน แล้วจอบลูกมัน <laughs> นี่ยังอีก
ไล่ซ้อนไล่ซ้อน
โอ้
ไล่สองช่องไปเลยเอาโชว์คนพอดี
แม่นบ่ หลายอีหลี แต่ว่าช่องนี้เยอะกว่านะ <laughs> เบิ้งน้องเหวินพี่น้องเบิ้งน้องเหวิน อุ้ยอาจารย์มือแซกข่อย อาจารย์มือแซกข่อยเอ้ย ยอดเลย คักขนาดแซกหวานแซกหวาน อาจารย์มือแซกข่อย โอ้น้องเหวินเสียงดีแห้งมือนี่บ่ผิดหวัง เมื่อนี้น้องเหวินเสียงดีแห้งครับบอลบ่ผิดหวังเลยเลิศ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 มาก ผมผม
ลังมาครับผม
ลงมาบ้าน
เย้าไปรอบนี้ครับพี่น้องอุดรธานีครับ
มาเบิ่งหนองหวนต่อเด้อเบิ่งหนองหวนต่อพี่น้องที่นี่ หนองหวนเสียงดีแห้งเลยนี่บอลยังยองเลย
มีรักไว้ที่ใจ
เนี่ย
มันก็เหมือนไฟ ร้อนเรา เที่ยวเธอรักษาเจ้า
เพลงนี่ค่อยมักขนาดเลยดิ
เหมือนไฟของเขา หญิงหนึ่งชายสอ
เลิศเลิศหวนเลิศ
ง เจอบ่อยครั้ง กี่ครั้งไม่อยากจะลอง
บอส น่าจะไลฟ์ช่อง โตเกียวมิวสิกนะ
มีทุกข์มากมายกายกองปวดสมองหัวใจลอย ลอย จะเป็นละคนนี้ก็ไปจะเป็นละคนนี้ก็น้อยไปลอยคือเมียใจอ่อนไปลองกระเซ็ดปวดบอกเล่ามาแล้วกี่ได้จำที่ทางหยุดรักหัวใจจะไม่รักที่ใดนอกจากใจฉันสบายอยู่อย่างทุกวันดีขึ้นเหมือนกันกับที่เก่า ไม่เป็นนกน้อยในกรงของไทยความรักฉัน ฉันผ่านเข้าวัดนานแล้ว ห่วงเป็นดวงแก้ว แต่แล้วก็ต้องผ่านไป พร้อมหญิงชายผู้นั้นที่เขาค่าใจ ทุกวันฉันไม่มีใคร
ปาด
เป็นไง บังคับบัญชา
ไล่สองช่องเอาให้สมใจ
ขอบคุณครับ
FC เลย
เป็นใจพ่อไม่ได้เป็นใจละพ่อไม่เป็นตา
เอาให้สมใจ FC ไปเลย ตาเปียกตาแฉะกันไปเลยนะครับพี่น้องครับ
ไอ้พ่อไม่เรื่องเป็นเอาพ่อเรา
สองช่องนี้นี่
เราไม่เอาแล้วกับจอน
ตอนนี้เรา stream live ทั้งสองสามช่องไปเลยนะครับตอนนี้เด้อ
ร้องความหัวใจว่าเป็นไทยไม่อยากจะรู้สตรีนั้นคือศัตรูจะนั้นเป็นลูกเป็นคู่เสรี
สามเครื่องเลย <laughs> เลิศเลิศ
เขาเลยก็บอกให้ดีทุกวันทุกทีทำหากินจะแม่พลิกพื้นดินให้เป็นพื้นดินทองให้ของ
บ่ได้หนีจากผมดอกผมถือทั้งสองเครื่องคือเก่านั่นล่ะ
หัวใจเป็นอิสระ
เครื่องนี่คอยกันถือ
ชายคนนี้นั้น
ใส่สองเครื่องผู้เดียวนี่ล่ะ
เบื้องหลังเบื้องหน้าไม่มี จะเมาจะแอนก็ยังมองโลกแง่ดี หัวใจไม่มีราคี เหมือนกับผู้หญิงบางคน อดทนเอาใจขังใจไว้ อดทนเอาใจขังใจไว้
หนีพี่นุ่มนะบ่มุมพี่นุ่มมันบ่
หัวใจละเธอก็ผู้อื่นผมคือในอดีตของคุณเดี๋ยวนี้ที่บ่มีขอลาที่ลาดังโลกเกหัวใจบางเพลงเลือกฟังใจบ่ได้ นอนเลียแผลใจ ให้มันฟื้น
จักสิเบิ่งช่องไหน หนีบ่มุมผมดอก น้องหวนเสียงดีมากนะครับ ก็เสียงน้องหวนนั่นแหละครับว่ามันเสียงคือเลยก็เสียงน้องหวนเลยนะครับ
สานต่ออีกหนึ่งผลงานเพลงครับลงหักเมียเขาครับผม พิเศษผู้สาว